เล่นหนึ่งครั้งชนะได้ 2 ดาว โดยไม่ต้องเป็น MVP นะครับ มาดูได้อย่างไร ขอบคุณ หนึ่ง ล้านวิวบน YouTube นะครับ ในช่อง SmileTips ลุงเล่นกับน้องๆในกลุ่ม แล้วก็คอเกมผ่านแอป Discord นะครับ วันนี้มาดูกันครับว่าเราจะได้ 2 ดาวได้อย่างไร นี่ครับ มีเพื่อนแจ้งว่าอินเทอร์เน็ตปกติดี แรกๆก็ไม่ค่อยคิดอะไรหรอกครับ เอ ยังไม่เห็นใครขึ้นมานะครับ นาทีที่สองละ
จับแรงจัง มันอีกแล้ว ไม่โดน
หลังเข้าหลังเข้า
มันจะไฟครับ หนีก่อนแล้ว
ในเกมนี้เยน่า AFK นะครับ มาดูกันครับว่าทั้งทีมของเราจะได้ 2 ดาวทุกคนหรือไม่ แล้วก็เราก็ยังเล่นกันอย่างมีความสุขครับ โดยที่ไม่ได้หัวร้อน เป็นการคอเกมกับน้องๆในทีมนะครับ มาดูกันครับปา
เออกำลังว่าอยู่ดีๆเลยไอ้แฮนด้าไม่รู้มาจากไหน
แมปมันมืดนะลูกระวังนะครับ
อ่ะ
ไม่ทัน
ขึ้นไปหาดงเยอะครับ
เยอะเลย เยอะแล้วครับ ผมออกเปลี่ยนรองเท้าแล้วครับหน้าร้าน เอ้ยนะเจี๊ยบ
ยังไม่สี่ยังไม่สี่นาทีครับผมขึ้นไปก็ไม่มีประโยชน์
ไม่เป็นไรครับ ได้อยู่
จีน่าหลุดอีกแล้ว
อ๋อนี่
อ๋อเอมิลี่โลมเหรอ มามาลงเรียนได้ผมฟิกเกอร์จับเลย ใส่ใส่ครับลงใส่
สวยแล้วฮะที่รอแล้วครับ สวยครับ ขอบคุณครับ
You have defeated an enemy.
บันนี่มา บันนี่มา อู้ฟิกเกอร์เลย
ที่มา
เยอะเดี๋ยวฟิกเกอร์แล้ว กลับไปกันคนหนึ่งครับเดี๋ยวป้อมบนลุงผมถอย
กลางลูกกลางกลางกลาง น้องโอกลางเลยลูก ผมไม่มี Purify นะ เพิ่งใช้ไปเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปก็จ่าย skill กับผมไว้
โอเคครับ ขอบคุณครับ
จ่ายเขาจ่าย skill เองเขาเจ็บเองดูลุงถอยครับพวกเขาเกิดกันแล้ว
ครับผม
ใครจะไฟขึ้นบนวะ อ๋อ ใครจะไฟขึ้นบนไปแล้วนะ
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
เอากลางอ่ะ
เยอะเลยครับตอนนี้สี่ห้าคนเนี่ยฮะ
มามาผมรีบจับครับมาเล่นได้ตรงเนี้ย ลุงลุงการคีบก่อนก็ได้ครับ
ไปหมดแล้ว ไปหมดแล้วครับ
ไม่ชนครับลุง
หนีหมดแล้ว
ผมจะอ้อมไปเอาแหวนนะลุง
ได้ครับผม
โอเคโอเคเอาเลย
ในป่าในป่า
อยู่ไหน เปิดแมป อ๋อ
อยู่กับลุงนี่ลูก
เคลียร์กลางก็ได้ครับ
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
โอเคได้ป้อมอะไรเงี้ย
ป้อมนะป้อมนะป้อมนะ
ใครมากันอ่ะ
วันนี้ฉันตีเหรอ
โอ้โห
นิดเดียวนิดเดียว
บล็อก butterfly ผมบล็อก butterfly ให้แล้ว คีบป้อมไปเลยครับโอเคคีบหมดไม่เป็นไร
คีบหมดแล้วครับถอยแล้วครับผมหมดเรือแล้ว
วันนี้ฉันตีเหรอเออ
ดีครับลูก
ตายซะ
นี่
ฆ่าใครเนี่ยโอ้โห
ไหลเลยยาวแล้วนะโอเค
เอามังกรปะเอามังกรได้ปะ
เอาป้อมป้อมก่อน ขอไปไหนกัน
น้องโอดูอารามไว้ลูกตามอารามไว้นะครับอย่าให้อารามหายนะ
ก็
อย่าให้อารามตาย
เราตัวเดียวเราตัวเดียวเอง ด้วย
อย่าให้ผมตายมากกว่า
<laughs> ได้ยังนี่นะเจี๊ยบได้แล้วโอเค เดี๋ยวช่วยป่าก่อน
เวฟอีกเวฟเวฟนะครับเอาครับลง
เดี๋ยวสักครู่ฮะ
เวฟเวฟหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอ
เฮ้ยกลางเป็น
ขอ vision ก่อน
ได้ครับ เอามาไหมผมได้แวนจับแวนได้
อุ้ย
เบิร์ดทันไปเลย
ท่านท่าน
โอเคครับ
ขอบคุณครับ ไม่เห็นละตรงนี้มืดละมืดมืดแล้วนะเจี๊ยบ
นะครับ
เข้ากลางเลยครับเข้ากลางเลยป้อมกลางน่าจะได้
ชนะตานี้ได้สองดาว
เอากลางเดียวนิดเดียว
ได้อารามขึ้นมานะ
ลุงลุงจิ้มได้ไหมลุงลุงจิ้มนิดนึงได้ไหม
เดี๋ยวนิดนึงดิใจเย็นๆขอลุงไม่อยากเสียเลือดแกล้งลุงนะเนี่ย
ใช่แกล้งลุง
<laughs> ให้ลุงจิ้มเดี๋ยวลุงโดนจับบอนนี่จับลุงตายคาป้อม
มานาหมด
เดี๋ยวผมไปเคลียร์บนก่อนนิดหนึ่งแล้วกลับมากลางนะ นะเจ๊เข้ากลางเลยผมเคลียร์เลยหนึ่งขึ้นไปโอ้ยอะไรเดี๋ยวขอเคลียร์แวนก่อนแป๊บนึง แวนน่าจะไม่เห็นผมมาจากด้านล่าง
สองสามคน ไหวไหมลุง
ได้ครับ
เอ้ยบัตเตอร์ไฟ
เพราะว่าผมเปลี่ยนรองเท้าแล้ว ไม่ใช่แวนเวทไม่เป็นไรถ้าแวนเวทผมตายแล้วเมื่อกี้ สวยครับ หนีแล้ว
หนีละ
ได้สี่ศพแล้วอะ จริงๆน่าขึ้นต่อนะ
เริ่มเกิดแล้วลุง
น่าขึ้นต่อเนี่ย อารัมอารัมเกิดเนี่ย <laughs> support เกิด
คุณเรม เขาได้ triple kill ตอน fight ข้างบนนะลุง
อ๋อ
ก็เลยเยอะ
โหสวยเลยครับจบแล้วครับน้าเจี๊ยบไม่ต้องคอยผมนะ
ไม่ได้ลงคลิปคลิปมันคาน แบบฟ้าดีกว่า
ผมเก็บล่างก่อนนะครับดันล่างขึ้นไปครับ
ทำไมอารามีแบบภาพวับวับแดงแบบว่าจากไหน
อารัมรวยอะ
ฆ่าไม่ได้
อารัมรวย
ทำไมอารามีเลย
อารัมรวยโอ้ยเยอะเยอะเยอะ
เอาแหวนตายอย่างนี้
ได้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  หมดแล้วเนี่ย จะฆ่าผมอีกเหรอ
ไปเกิด
อะไรจะขนาดนั้น
จบลักษณะครับคีเอาเด้อ
อุ้ย
ห้าเลยเนี่ยจบเลยครับ
มันจะได้สองดาวเนี่ยไอเยน่าออกอะ
อ๋อเหรอครับจริงเหรอฮะ เล่นสี่คนเหรอเนี่ย
ออกตั้งนาน
เล่นสี่คนเหรอ
น่าจะได้สองดาว
เล่นสี่คนเหรอครับเนี่ย
ครับ
อ้าวโหน้องโออะไรจะขนาดนั้นเล่นเล่นเมด
งั้นเรากลับมาเมื่อ ได้
เมดมือใหม่ก็ยังใช้ได้นะน้องโอเก่งมากลูก แป๊บหนึ่งให้ดูคะแนนก่อน ไม่น่าเชื่อผมไม่รู้ไม่รู้ว่าเล่นสี่คนเนี่ยแต่ดูว่าดาวได้สองดาวจริงหรือเปล่าจริงเหรอนะเจี๊ยบ
ก็ได้สองดาว
สัก
ปกติก็ออกได้สองดาวเลย
เหรอครับ
แต่ยีน่ากลับมาเมื่อกี้น่าจะไม่ผิด
เออใช่ใช่ใช่บวกสองดาวครับ บวกสองดาวจริงๆว้าว
ใช่ไหมสองดาว
เย้ ว้าว
เจ๋งเลย
Amazing
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าให้น้องให้น้องโอออกนะ <laughs> เราเล่นเราเล่นลูก
ดูเกินไป
<laughs> ได้บวกแปดสิบแล้วนะเจี๊ยบกลับมาเยอะเลยคราวนี้เมื่อวานหายไปหลายหลายแต้มโอ้ยอารัม เอ็ม วี พี อารัมโหด
รับ damage เยอะเฉยๆเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs>
ยืนเป็นกระสอบทราย
คือถ้าเราคอกันได้ก็สนุกครับ ต้องขอบคุณนะเจี๊ยบนะครับ แล้วก็น้องโอครับที่ช่วยกันเล่นกับลุง แล้วก็นี่ครับชัดเจนว่าเยน่าออกนะครับ afk ได้ 2 ดาวมาครับ เป็นข้อมูลใหม่ครับที่ผมเพิ่งได้รับมา ก็เป็นการเล่นกันในกลุ่มเล็กๆของลุงนะครับ ชื่อว่ากลุ่มลุงแดง ห้าสิบ ปี ไอ ดี นี้เลยครับ เอส เอ็ม ที Red ขอบคุณทุกวิว ทุกไลค์ Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ